เมื่อ Samsung เขาเปิดตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเลยนะครับที่ใช้ Note สิบ อยู่แล้วก็รู้สึกว่า Note สิบ ในมือมันเริ่มสั่นแล้วนะครับรวมถึงคนที่อยากจะซื้อมือถือเรือธงของทาง Samsung นะมีหลายคนมาสอบถามผมนะว่าจะซื้อ Note สิบ ดีหรือจะไปซื้อ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ดี วันนี้เอามาเทียบให้แล้วนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย สำหรับเรื่องแรกเลยนะครับที่เราเห็นชัดที่สุดระหว่าง Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี กับ Note สิบ Plus ก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัวนี้หน้าจอเขาจะมีขนาดไม่เท่ากันตัวใหม่เนี่ย Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี จะมีขนาดหน้าจอใหญ่กว่า หกจุดเก้า นิ้วนะครับส่วน Note สิบ Plus นะครับหน้าจอจะ หกจุดแปด นิ้ว ทั้งคู่เนี่ยความละเอียดเท่ากันที่ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับแล้วก็เป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED เหมือนกันแต่ว่าความน่าสนใจอยู่ที่ตัวจอของ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยแม้จะมีความละเอียดเท่ากันกับ Note สิบ Plus นะแต่ว่าเขามีเรื่องของอัตรา refresh rate ที่สูงกว่านะครับตัวนี้อัตรา refresh rate จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าตัว Note สิบ จะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับมันก็จะมีความลื่นที่แตกต่างกันพอสมควรเลยอย่างไรก็ตามนะครับในการใช้งานตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บน Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยจะต้องเปิดความละเอียดแค่ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ตัวความละเอียดหน้าจอแล้วก็ตัว refresh rate มีผลนะครับมากๆเลยก็คือเรื่องของการใช้ปากกา S Pen การใช้ปากกา S Pen นะครับตัว Note สิบ Plus เนี่ยก็จะมีความหน่วงเล็กน้อยแต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยแทบจะไม่มีความหน่วงในการใช้ปากกาเลยนะครับนี่เป็นความแตกต่างส่วนเรื่องหน้าจออย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับความสว่างหน้าจอของ Note สิบ Plus เนี่ยเขาเร่งได้สูงสุดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นิตแต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยเขาเพิ่มมาแหละเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นิตในโหมดที่แบบว่าใช้งานกลางแจ้งจัดๆเลยนะครับก็จะตัวนี้ทำความสว่างได้มากกว่าส่วนในเรื่องของความรู้สึกในการมองหน้าจอของทั้งคู่นะครับผมมองว่ามีความใกล้เคียงกันมากแต่ว่าก็จะแอบให้คะแนนของตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ทำได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวสีสันที่สดกว่านะครับแล้วก็เรื่องของ contrast ต่างๆนานาตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เหนือกว่า Note สิบ Plus พอสมควรเลยครับอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง Note สิบ Plus แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ก็คือเรื่องของ Layout บริเวณด้านล่างนะครับบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องที่เป็นบริเวณพอร์ตต่างๆเนี่ยทั้งสองเครื่องนะครับมันเหมือนกับเป็นกระจกเลยเนาะก็จะวางสลับกันไปนะครับตัว Note สิบ Plus นะครับก็จะวางตัวปากกาไว้บริเวณด้านขวานะครับก็เป็นตัวลำโพงเป็นพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C แล้วก็จะเป็นตัวไมโครโฟนสำหรับสนทนาโทรศัพท์นะครับส่วนตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยจะวางสลับกันนะครับไล่จากซ้ายไปขวาเลย Layout มันเหมือนกันส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตัว Note สิบ Plus เนี่ยเป็น ยู เอส บี C สามจุดหนึ่ง แต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เป็น ยู เอส บี C มาตรฐานตัว สามจุดสอง แล้วนะครับก็คือมีการเชื่อมต่อที่เหนือกว่านะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงๆเรื่องของการชาร์จไฟและพวกนี้ทั้งทั้งคู่รองรับการชาร์จเร็วเท่ากันนะครับคือ ยี่สิบห้า วัตต์ที่แถมมาให้ในกล่องแล้วก็รองรับตัว สี่สิบห้า วัตต์ที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ซื้อแยกต่างหากนะครับ detail ตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับในส่วนของตัว ปากกานะครับที่เขาสลับตำแหน่งกันนะนะ คนที่เคยใช้ Note Series มาแต่ก่อนเลยก็จะชินกับการดึงปากกาจากบริเวณด้านขวา แต่พอมาเป็น Note ยี่สิบ Ultra ก็ต้องสลับฝั่งนะครับ ก็อาจจะในช่วงแรกต้องปรับตัวพอสมควรเลย ไม่เพียงแต่ตัวรายละเอียดด้านล่างนะครับที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นกระจกนะ ตัวปุ่มกดนะครับ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงของทั้ง Note สิบ Plus แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็สลับฝั่งเหมือนกันนะครับ ตัว Note สิบ Plus เนี่ยปุ่มทั้งสองปุ่มนี้เขาจะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือ แต่ว่าพอเป็น Note ยี่สิบ จะอยู่บริเวณด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนอันนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับ ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็จะมีถาดใส่ซิมการ์ดเป็นแบบ Hybrid Slot เหมือนกันเลย เหมือนกับ Note สิบ Plus เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ตัว Note สิบ Plus จะมีช่องตรงนี้ อันนี้เป็นช่องลำโพง ส่วนตัว Note ยี่สิบ ไม่มีนะ ถูกซ่อนไว้แล้ว แต่ว่าลำโพงของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็เป็นลำโพงคู่เหมือนเดิมนะครับ เข้าใจว่าตัวเสียงก็จะออกมาจากบริเวณด้านบนตรงนี้แทนนะ ส่วนเรื่องความหนาแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันเลยเนาะว่าตัว Note สิบ Plus มีความบางมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี มีความหนาก็มีน้ำหนักที่มากกว่าด้วย อ่ะเรามาต่อที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้ในกรณีที่มันเป็นสีสีดำ Mystic Black นะครับ ก็จะเป็นพื้นผิวแบบที่มันเป็น glossy เป็นเหมือนกระจกเลยนะ ก็จะเห็นว่ามีรอยนิ้วมือผมขึ้นเต็มไปหมดเลย เช่นเดียวกับตัวสี Aura Gold ของตัว Note สิบ Plus นะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุแบบเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ที่ที่คุณซื้อมาเป็นตัวสี Mystic Bronze หรือว่าสีใหม่ของเขานะครับ ก็จะเป็นพื้นผิวแบบด้าน มันก็จะไม่เก็บรอยนิ้วมือเท่านี้นะ รายละเอียดต่างๆบริเวณด้านหลังนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันวางอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแหละ บริเวณมุมซ้ายบนนะครับของทั้งคู่ ตัวกล้องก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้จริงๆ Samsung เขาโปรโมทว่ามันมีกล้องทั้งหมดด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับ สิบสอง ล้าน มีกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็มีตัว Telephoto สิบสอง ล้าน แล้วก็จะมีตัว ที โอ เอฟ อ่าที่ไว้สำหรับวัดความชัดลึกชัดตื้นมามาให้นะครับ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี มาให้จำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ตัว Note สิบ ตัวโมดูลกล้องจะเล็กกว่า แล้วก็โลโก้ Samsung อยู่บริเวณกึ่งกลางนะครับ ถัดมาเรามาดูที่ตัวรุ่นใหม่อย่าง Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ตัวนี้โมดูลกล้องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ของเขามันใหญ่จริงๆ เซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ทำงานแบบ Nona Binning ก็คือรวม เก้า พิกเซลเป็น หนึ่ง พิกเซล มีกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันกับ Note สิบ Plus แล้วก็ตัวกล้องซูมนะครับเป็น Periscope Telephoto นะครับ ตัวนี้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ซูมได้แบบ Optical ห้า เท่านะครับ แล้วก็ซูมได้ไกลสุดแบบ Space Zoom อะที่ ห้าสิบ เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องมันจะซูมได้ไกลกว่า ส่วนตัว ที โอ เอฟ นะครับ ถูกตัดทิ้งไปแล้วใน Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี แต่ว่าใส่ตัวนี้ไม่แทนแดงๆตรงนี้นะครับ มันเป็น Laser Auto Focus ช่วยให้มันโฟกัสได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้มีไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งอยู่บริเวณด้านล่างตรงขอบเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเป็นรูๆอยู่ เพราะงั้นไมโครโฟนของตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอก็จะดูครบเครื่องมากกว่านะครับ โดยรวมในส่วนของการดีไซน์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสี Mystic Black กับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Note สิบ Plus เนี่ย พื้นผิวเหมือนกันเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Mystic Bronze ก็จะพื้นผิวแตกต่างกัน แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่อง Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี มีน้ำหนักที่มากกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ จะสัมผัสได้เลยว่าถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนจาก Note สิบ Plus มาใช้ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี จะรู้สึกเลยว่ามันหนักขึ้น นี่ยังไม่รวมน้ำหนักเคสที่จะซื้อมาใส่อีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยังไงก็ต้องใส่เคสนะ เพราะว่ากล้องมันนูนมาค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่ผมเชื่อว่ามีหลายคนให้ความสนใจก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ อันนี้ตัวกล้องถ่ายภาพผมไปทดสอบถ่ายรูปมาแล้วนะครับ ตัวสเปคความแตกต่างผมได้พูดไปบ้างแล้วในในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาพูดที่ตัวภาพถ่ายรวมๆเลยนะ จากที่ผมได้ไปทดสอบถ่ายรูปมาในสถานการณ์เดียวกันนะครับ เวลาในการกดชัตเตอร์ห่างกันไม่น่าจะเกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ก็มีผลการทดสอบที่น่าสนใจมาให้ดูกันนะครับ เริ่มจากรูปแรกเลยนะครับ รูปแรกอันนี้นะเป็นรูปที่ผมถ่ายที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ผมลองให้น้องที่ออฟฟิศหลายๆคนนะครับดูรูปพร้อมๆกันเลยนะ แล้วก็ให้เขาเลือกว่าชอบรูปไหนมากกว่ากันนะครับ หลายๆคนมองไม่ออกนะครับ ต่อให้เราไม่ซูมเข้าไปนะก็จะมองไม่ออกเลยแต่ถ้าเกิดซูมเข้าไปมีจะมีน้องบางคนที่พอจะจับรายละเอียดได้นะครับ ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะคมกว่าเล็กน้อยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบจากภาพนะเราจะเห็นว่าบริเวณตัวฐานอนุสาวรีย์บริเวณที่เป็นก้อนอิฐต่อๆกันนะครับ ในในส่วนของตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยจะมีความแอบคมกว่านิดนึงเล็กน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ถ่ายระยะปกติมาเราอัพเราอัพขึ้นโซเชียลนะ ในส่วนของภาพกลางวันนะผมแทบไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับ ถัดมาเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ เราถ่ายที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ มุมเดิมด้วย อันนี้ผมรู้สึกว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันมากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ มีความต่างกันผมว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของตัว Note สิบ Plus กับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพกลางวันนะ ส่วนเรื่องของการโฟกัสการถ่ายภาพนะครับ ต้องยอมรับว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยมันโฟกัสได้รวดเร็วกว่าตัว Note สิบ Plus พอสมควรเลย เพราะว่าเขามีตัวเลเซอร์มาช่วยในการโฟกัสนะครับ แล้วก็มันโฟกัสได้แม่นในหลาย ๆ ระยะมากกว่า แต่ว่าในการถ่ายภาพมันมีข้อสังเกตเล็กน้อย อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับเฟิร์มแวร์ของ Note ยี่สิบ Ultra ที่ส่งมาให้ผมรีวิวมันยังไม่ใช่ตัวสมบูรณ์ก็ได้นะครับ ผมพบว่าเวลาที่ผมถ่ายภาพโหมดปกติเนี่ย มันจะใช้เวลาในการบันทึกนิดนึงอ่ะ เป็นแบบเสี้ยววินาทีที่เราจะรู้สึกว่าเออ มันมีความแบบแอบบันทึกภาพนะครับ มันจะไม่ได้กดปุ๊บแล้วก็ติดปั๊บเลยนะครับ มันมีการบันทึกภาพสักเล็กน้อย เข้าใจว่าเป็นกระบวนการในการรวมพิกเซลของทางตัว Nona Binning ที่ใช้ เก้า พิกเซลรวมเป็น หนึ่ง นะครับ ส่วนไฟล์ภาพนะครับเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ทั้ง Note สิบ Plus แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ อ่ะ ทีนี้เราเรามาดูภาพโหมดปกติไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ส่วนของการซูมนะครับ การซูมก็จะแบ่งเป็นการซูม สอง ส่วนนะครับ ผมจะซูมในพื้นที่ outdoor ก็คือพื้นที่ภายนอกที่มันมีแสงค่อนข้างสว่าง แล้วก็มาซูมในพื้นที่ indoor ที่มันมีแสงน้อยลงมาหน่อยเพื่อจะดูคุณภาพของรูปถ่ายนะครับ ในส่วนของการซูมเนี่ยนะครับ ถ้าพูดกันตรงๆเลยก็คือตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี มันซูมได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเลนส์เขาซูมได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็เป็น optical zoom แบบ ห้า เท่า แต่ว่าในการใช้งานจริงนะครับ ผมมีข้อสังเกตที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในระยะของเลนส์ Ultra Wide ก่อนเลยนะ เริ่มเริ่มที่การซูมแบบ Ultra Wide ก่อน ผมว่ามันคู่คี่กันสูสีกันนะครับ ผมมองว่าตัว Note ยี่สิบ อาจจะเหนือกว่าในเรื่องของการประมวลผลของตัว ไอ เอส พี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้เทียบความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนะ ผมรู้สึกว่า Note สิบ Plus มันก็ทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับในตัว One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับเรามาดูกันที่ตัวระยะ หนึ่ง เท่า และ หนึ่ง เท่าก็มีความใกล้เคียงกันนะในเรื่องของความกว้างในเรื่องของการเก็บอย่างที่ได้ได้เกริ่นไปหัวข้อที่แล้ว เราเริ่มที่การซูมเลยนะครับในการซูมเนี่ยข้อสังเกตของผมคือปกติระยะที่เราซูมบ่อยบ่อยที่สุดเนี่ยคือระยะการซูมแบบ สอง เท่าหรือว่า สอง เอ็กซ์ ซูมเพราะว่ามันเป็นระยะที่ถ้าเกิดเทียบกับการซูมด้วยกล้องเนี่ยจริงๆนะครับก็จะเป็นระยะประมาณสัก ห้าสิบ มิลนะครับเป็นระยะที่เราใช้งานค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นการซูมถ่ายคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับความน่าสนใจคือซูม สอง เท่าของ Note สิบ Plus เนี่ยมันเป็นเลนส์ซูมแบบ Optical Zoom ก็คือซูมด้วยตัวเลนส์จริงๆ แต่ซูม สอง เท่าบน Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับจะเป็นการใช้ Digital Zoom นะเพราะว่าตัวเลนส์เขาอะตัว หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลอ่ะมันมันเป็นระยะปกติใช่ไหมแล้วพอเป็นเลนส์ซูมจริงๆเลยมันเป็นซูม ห้า เท่า เพราะฉะนั้นในการซูม สอง เท่าของ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี จะเป็นการซูมแบบ Digital Zoom นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราซูมเข้าไปดูรายละเอียดของภาพนะครับจะสังเกตเห็นเลยว่า ภาพที่ถ่ายในระยะ สอง เท่าของตัว Note สิบ Plus นะครับมีการเก็บรายละเอียด มีการเก็บความคมชัดได้มากกว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อสังเกตที่น่าสนใจสำหรับตัว Note สิบ Plus กับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับ ถัดมาเป็นการซูมตามระยะที่ตัวที่ตัวกล้องเขามีนะครับ ตัว Note สิบ Plus เนี่ยระยะถัดมาจาก สอง มันจะเป็น สี่ เท่า แต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ผมเลือกเป็นซูม ห้า เท่าแทนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ Optical Zoom อันเนี้ยเราจะเห็นความแตกต่างแล้ว เพราะว่าตัวเลนส์ Optical Zoom อ่ะมันเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าครับ ตัวหนังสือเนี่ยคมกริบเลยจะคมมากกว่าตัว สี่ เท่าซูมอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ หลังจากนั้นผมซูมเข้าไปอีกนะครับ เป็นระยะที่มันไกลกว่า อันนี้คือ สิบ เท่าและสุดของ Note สิบ Plus แล้วทำได้แค่นี้คือ สิบ เท่า สิบ เท่าเทียบ สิบ เท่านะครับ ยังไงตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ก็ซูมได้ดีกว่าอยู่ดีนะครับ ในส่วนของการซูมแบบ สิบ เท่านะครับ ความคมชัดแตกต่างกันชัดเจน แล้วก็ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ซูมไปได้ไกลอีกนะครับ เป็น ยี่สิบ เท่าก็ได้ แล้วก็สูงสุดที่ ห้าสิบ เท่านะครับ ก็อันนี้คือเป็นส่วนของการซูมแบบ outdoor หรือว่าภายนอกนะครับ แสงค่อนข้างสว่าง อันนี้มาถึงการซูมแบบ indoor บ้างหรือซูมในพวกอาคารต่างๆนะครับ อันนี้เป็นระยะ หนึ่ง เท่านะครับ ผมก็ทำการซูมไปเลย ผมซูมไปที่ระยะ สอง เท่านะครับ ระยะ สอง เท่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงลึกไปที่รายละเอียดต่างๆ ผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยก็ก็ถือว่าออกมาได้ในระดับที่ประทับใจนะครับ ใช้งานได้เลยนะเอาภาพซูมเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ถัดมาซูมเข้าไปไกลขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้อันนี้ผมซูมไปที่ระยะ สิบ เท่านะครับ สิบ เท่าเทียบกับ สิบ เท่าใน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 โหมดของการ indoor เนี่ยที่มันมีแสงไม่ได้สว่างมากนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับ จะเห็นว่าตัวป้ายที่เป็นป้ายห้ามต่างๆ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามอะไรเนี่ย ตัว Note สิบ เนี่ยนะครับอ่านไม่ออกเลยว่ามันอ่านว่าอะไร แต่ว่าอันเนี้ยเรายังพอที่จะอ่านเห็นอยู่ว่าเออห้ามทิ้งขยะ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำอาหารขึ้นมาบนสถานียังพออ่านได้อยู่นะครับในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ถัดมาเป็นการเปรียบเทียบภาพถ่ายในที่แสงน้อยลงมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ประมาณเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆนะ ผมไปถ่ายมาที่สถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ อันนี้เป็นโหมด auto ทั้งคู่นะ ตัวโหมด auto ทั้งคู่เนี่ยถามผม ผมว่าทั้งคู่ทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี จะมีความแอบสว่างกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ ผมมองว่าไม่ห่างกันมากนะครับ ถัดมาเป็นเลนส์ Ultra Wide นะ เลนส์ Ultra Wide นี่ส่วนตัวผมคิดว่าคะแนนมันค่อนข้างจะเสมอกันด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัว Night Mode นะครับ ตัว Night Mode ของทั้ง Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ตัว Note สิบ Plus นะครับ มันทำงานเหมือนกันเลยก็คือหยิบขึ้นมาถ่ายแล้วก็รอให้มันประมวลผลนะครับ เวลาในการประมวลผลจากที่ผมถ่ายสถานการณ์เดียวกัน ทั้งคู่ใช้เวลาประมวลผลพอๆกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก สอง วินาทีได้นะครับ เรามาดูที่รายละเอียดของตัวบริเวณสะพานนะครับ รายละเอียดของบริเวณสะพานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับทำได้ดีกว่าตัว Note สิบ Plus นะ แต่ว่ามันก็เล็กน้อยอีกนั่นแหละครับ ความต่างมันผมว่าประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ได้เห็นความต่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซูมดูรายละเอียดนะ ผมมองว่ารูปทั้งของทั้งสองเครื่องทั้ง Note สิบ Plus ทั้ง Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยใช้งานบนโซเชียลสบายๆเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับการถ่ายโหมดกลางคืนด้วยเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ อันนี้ก็ผลผลงานผมมองว่ามีความใกล้เคียงกัน เรามาต่อกันที่ตัวสถานการณ์ที่มันภาพมันมืดลงมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีไฟค่อนข้างน้อยนะ มีไฟแค่บริเวณอนุสาวรีย์เล็กน้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวถ้าเกิดสายตาคนมองลงไปเนี่ยบริเวณตัวใบบัวตรงนี้จะแทบมองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ในโหมด auto นะถ่ายออกมาได้ดีพอๆกันนะครับ แต่ว่ารายละเอียดผมต้องยอมรับว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ เก็บรายละเอียดบริเวณแผ่นป้ายตัวหนังสือตรงนี้จะมีความคมชัดกว่าตัว Note สิบ Plus นิดหนึ่งนะครับ พอไปเป็นตัว Ultra Wide Angle อันนี้ผมกลับรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกันนะครับ ตัว Ultra Wide ผมว่า Note สิบ Plus กับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี Ultra Wide ให้คะแนนออกมาที่ค่อนข้างใกล้ๆกันนะครับ ส่วนตัวผมนะ ทีนี้มามาที่ตัว Night Mode นะครับ ตัว Night Mode เนี่ย Note สิบ Plus เนี่ยผมสังเกตในการถ่ายภาพด้วย Note สิบ Plus ด้วยตัว Night Mode เขาเนี่ยนะครับ ผมสังเกตหลายทีแล้วว่ามันจะค่อนข้างเร่งความสว่างออกไปให้มากกว่าปกติเล็กน้อยนะ ส่วนตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ถ่าย Night Mode จะดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวรายละเอียด Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็ทำได้ดีกว่า แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับ ความต่างของภาพถ่ายส่วนตัวผมนะ มองว่าภาพถ่ายของทั้ง Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ Note สิบ Plus นะครับ แม้ว่ามันจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าความแตกต่างมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับ ห่างกันแค่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องของคุณภาพของรูปถ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อยากจะให้พิจารณาเอาไว้นะครับสำหรับตัว Note สิบ Plus แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ มาต่อกันที่ตัวการถ่ายวิดีโอนะครับ นี่คือวิดีโอของกล้องหลังนะ ทั้งคู่เนี่ยก็ ต้องยอมรับว่าเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ได้ดีอยู่ในระดับดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี รอบนี้เขาพัฒนาเรื่องวิดีโอมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันในการถ่ายมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นวิดีโอ แปด เค นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถ่าย แปด เค ได้ ตัว Note สิบ Plus นะครับ ถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดแค่ โฟร์ เค นะครับ ตัวนี้ถ่ายได้ แปด เค ถ่าย แปด เค แบบ Cinematic ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัวกันสั่นเขาบอกว่าถูกปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับในในส่วนของการกันสั่นนะสามารถกันสั่นได้ดีขึ้นแต่ผมมองว่าตัว Note สิบ Plus มันก็ถ่ายกันสั่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวโหมดวิดีโอ Pro อันนี้เป็นโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Pro Video ของตัว Note สิบ Plus เนี่ยเมื่อเทียบฟังก์ชันกับตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันมันต่างกันมากนะครับตัวฟีเจอร์ในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี มีเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นการเลือกบันทึกไมโครโฟนนะเลือกได้ว่าจะใช้ไมค์หน้าไมค์หลังหรือว่าจะใช้ตัวไมค์ ยู เอส บี ใช้ไมค์บลูทูธตรงนี้ทำได้นะครับรวมถึงการซูมที่มันเป็นเหมือนกับกิมมิคที่เขาโชว์ให้ดูว่าในการซูมเนี่ยเราสามารถใช้ trigger ในการซูมแบบเร็วๆ หรือว่าซูมแบบช้าๆ อันนี้ทำได้ในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ตัว Note สิบ Plus เนี่ยฟังก์ชันของ Pro Video มันมีจำกัดมากๆเลยนะครับมีแค่ปรับนู่นนี่นั่นได้เหมือนกับปรับกล้องแค่นั้นเองนะครับการปรับตั้งค่าต่างกัน อย่างไรก็ตามนะครับผมรู้สึกว่าให้รอลุ้นอีกทีหนึ่งตอน Note สิบ Plus มันได้รับอัปเดต One ยู ไอ สองจุดห้า นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าฟังก์ชันต่างๆ อาจจะมาใกล้ๆกับตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็เป็นได้นะครับ เมื่อพูดถึง Samsung Galaxy Note Series เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวปากกา S Pen นะครับตรงนี้ทั้ง Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี แล้วก็ตัว Note สิบ Plus นะครับมีปากกา S Pen เหมือนกันทั้งคู่ มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวปากกาเนี่ยข้อสังเกตอย่างแรกเลยก็คือปากกา S Pen ที่อยู่ในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามปากกาจะเป็นสีนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Note สิบ Plus เนี่ยนะครับสี Aura Gold ปากกามันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้เป็นข้อแตกต่างนะปากกาของทั้งสองรุ่นสามารถสลับกันใส่ได้นะครับมันขนาดเท่ากันเลย แล้วก็ตัวหัวปากกาไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนะครับปากกาเหมือนกัน สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตัวหน้าจอมากกว่า ส่วนตัวปากกาเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดเมื่อคือเปลี่ยนแปลงมาเมื่อตอนสัก Note สิบ Plus ใช่ไหมครับ Note สิบ Plus เนี่ยเป็นปากการุ่นแรกที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธรองรับตัว Air Action ก็คือไอ้ที่กดกดปากกาแล้วก็สะบัดสะบัดไปมาเพื่อใช้แทนการสลับกล้องหน้าหลังใช้แทนการซูมอะไรหรือว่าใช้ในการนำเสนอ PowerPoint นะครับแน่นอนว่าในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยตัว Air Action มันก็มี Air Action ที่เพิ่มขึ้นมาอีกโอ้พอสมควรเลยนะครับเยอะเยอะเยอะกว่าตัว Note สิบ Plus มากๆ อย่างเช่นในการใช้ตัวเครื่องคร่าวๆ อย่างเช่นย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้นะครับ ก็คือย้อนกลับอย่างนี้ได้ หรือว่าเราจะกลับไปหน้า Recent App ก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้คือมันจะมีลูกเล่นที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับตัว Note สิบ Plus แต่ผมก็อยากให้ทุกคนผมก็ยังย้ำอีกทีนึงนะครับว่าอยากให้ลองลองดูตัว Note สิบ Plus เมื่ออัปเดต One ยู ไอ สองจุดห้า นะครับมีแนวโน้มเหมือนกันที่จะสามารถใช้ฟีเจอร์ของ S Pen ในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการจดบันทึกนะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเปิดตัวหน้าจอแบบ refresh rate adaptive หรือว่าที่ใช้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ความลื่นของปากกาเนี่ยก็คือแทบจะเหมือนกับเขียนบนบนกระดาษจริงๆเลย แทบไม่มีความหน่วงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจดบันทึกแน่นอนว่า ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี มันต้องทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว แทบไม่มีความหน่วงมันมันทำให้เราจดได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องฟีเจอร์ของตัว S Note อันนี้ใน S Note เนี่ยผมไปแกะแอปมันดูแล้วนะครับ S Note ใน Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ส่วน S Note ในรุ่นก่อนๆ อย่าง Galaxy Note สิบ Note เก้า พวกนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับ ในตัว S Note ของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยเวอร์ชันสี่เนี่ยมันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างไฟล์ PowerPoint หรือว่าจะเป็นการจดบันทึกแบบที่เขาโฆษณาว่าเราสามารถบันทึกเสียงไปพร้อมๆกับการจดบันทึกได้แล้วก็จะทำไฮไลท์ให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นการแบบจดตัวหนังสือเอียงๆนะครับ แล้วก็สามารถกดให้มันสลับให้มันตรงขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในตัว S Note เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้ฟีเจอร์พวกนี้นะครับ มันเป็นฟีเจอร์ที่สามารถอัปเดตที่ตัวเฟิร์มแวร์ อัปเดตตัวซอฟต์แวร์มาเพื่อให้สามารถรุ่นเก่าๆใช้งานได้นะครับ ถ้านึกไม่ออกนะ ให้นึกถึงตอนที่ Note สิบ Plus เปิดตัวนะครับ ตอนนั้นฟีเจอร์ที่ Samsung โฆษณาไว้ซะเยอะเลย ก็คือตัวแปลงลายมือนะครับ แปลงลายมือให้เป็นตัวอักษร ปัจจุบันนี้ก็ค้นพบว่าตัว Note แปด Note เก้า สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้เหมือนกัน ผมก็เชื่อว่า Samsung น่าจะใจดีนะครับ อัปเดตให้รุ่นเก่าๆใช้งานฟีเจอร์ได้ใกล้ๆกับรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ อย่างเอาง่ายๆเลยยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างตอน เอส ยี่สิบ เปิดตัวมันมีฟีเจอร์กล้องอันหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากๆก็คือตัว Single Take Single Take เนี่ยมันคือการกดถ่ายครั้งเดียวแล้วที่เหลือเนี่ยตัวกล้องเขาจะคิดให้เลยว่าในสถานการณ์แบบนี้ควรจะบันทึกอะไรบ้างก็จะบันทึกภาพไปหลายแบบ ตอนนั้นเนี่ยมีแค่ เอส ยี่สิบ เท่านั้นที่ทำได้นะครับหลังจากนั้นพอ Note สิบ Plus ได้อัปเดต One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง ก็มี Single Take มาให้นะครับ ก็ทีนี้ Single Take สามารถใช้งานได้แล้วในตัว Note สิบ Plus ส่วนตัวผมก็เลยเชื่อนะครับ ลึกๆนะว่าเดี๋ยว Samsung อ่ะก็น่าจะปล่อยอัปเดตตัว One ยู ไอ สองจุดห้า มาให้กับ Note สิบ Plus แล้วก็พวกฟีเจอร์เนี่ยอาจจะใช้งานได้ใกล้เคียงกับตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เลยนะครับ นี่ก็เป็นกำไรของคนที่ใช้ Note สิบ Plus ไปนะครับ มาต่อกันที่ประสิทธิภาพนะครับของ Note สิบ Plus แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะฮะสรุปง่ายๆเลยก็คือ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี มันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชิปเขาเป็นตัวใหม่กว่าเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะ ส่วนตัว Note สิบ Plus มันเป็นชิปรุ่นก่อนหน้านะครับ ความแรงมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แรมเนี่ยมีมาเท่าๆกันนะครับคือแรม สิบสอง นะแล้วก็ความจุข้างในก็มีให้เลือกพอๆพอๆกันนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะ ความเร็วในการอ่านเขียนอะไรพวกนี้มันเป็นระดับเรือธงอยู่แล้วนะครับ การใช้งานแทบไม่มีความแตกต่างสักเท่าไหร่นักนะครับ ในเรื่องของความร้อนนะ ก็ตามสไตล์ของชิป Exynos นะครับ เป็นชิปที่ต้องยอมรับว่าใช้งานไปก็มีความร้อนออกมานะครับ เราเล่นเกมสัก สามสี่ เกมเนี่ยความร้อนเริ่มออกมาแล้วแต่ข้อดีของ Exynos อย่างหนึ่งก็คือพอหยุดเล่นเกมปุ๊บวางเครื่องไว้แป๊บเดียวเครื่องมันก็เย็นแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทั้ง Note สิบ Plus แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ส่วนเรื่องการตอบสนองหน้าจอผมมองว่าใกล้ๆกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยผมไม่ได้ถอดฟิล์มเขาออกแล้วผมเปิดตัว Adaptive ไว้นะครับมันก็ค่อนข้างปัดปัดหน้าจอหรือว่าการเล่นเกมแต่แต่ไปมาเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลแต่ว่าตัว Note สิบ Plus เนี่ยผมถอดฟิล์มออกนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าฟิล์มของ Note สิบ Plus มันทำให้เครื่องมันค่อนข้างแบบหน่วงๆนิดนึงนะครับก็เลยถอดฟิล์มออกไปเลยส่วนเรื่องการเชื่อมต่ออื่นๆนะครับตัว Note สิบ Plus เนี่ยรองรับแค่ สี่จี เต็มที่ก็คือ สี่จี Plus นะครับแต่ว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ถ้าคุณซื้อเวอร์ชัน ห้าจี ก็จะรองรับ ห้าจี ในไทยนะครับส่วนตัว Wi-Fi รองรับ Wi-Fi หก เหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยทั้งคู่เนี่ยมันแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยเขาก็บอกว่าแบตเตอรี่เยอะที่สุดเท่าที่เคยทำมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Note สิบ Plus ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยผมมองว่าไอ้ส่วนต่างเล็กน้อยตรงนี้นะครับไม่ได้มีผลต่อการใช้งานสักเท่าไหร่หรอกนะครับก็ทั้งคู่ใช้งานได้ยาวนานพอๆกันส่วนเรื่องการชาร์จนะครับก็ใช้เวลาจากประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีเท่ากันนะครับใช้อะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์เหมือนกันเลยนะครับมันรองรับการชาร์จเหมือนกันแบตเตอรี่ใกล้เคียงกันรองรับ Wireless Power Share เหมือนกันเลยนะครับส่วนเรื่องการเล่นเกมนะครับผมลองเล่นเกมกับทั้ง Note สิบ Plus คือ Note สิบ Plus เนี่ยผมใช้เล่นเกมเป็นประจำอยู่แล้วเพราะเป็นเครื่องที่ใช้อยู่ประจำนะครับแล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ก็มาเล่นเกมเหมือนกันนะครับผมว่าทั้งคู่นะในบรรดาเกมที่มีให้ดาวน์โหลดในใน Google Play หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวตัว Galaxy Store นะครับทั้งคู่เนี่ยผมว่ามันเล่นเกมได้พอๆกันเลยนะครับในเรื่องของความลื่นไหลอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องยอมรับว่าสเปคของ Note สิบ Plus มันก็ยังถือว่าแรงอยู่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แค่ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี มันแรงกว่าแค่นั้นเองนะครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องราคานะครับ ตอนนี้ Note สิบ Plus เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ้าเป็นเครื่องประกันศูนย์นะครับ ราคามือหนึ่งมันอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าเกิดไปหาซื้อในพวก Shopee ที่เป็นเครื่องเคลียร์ที่แบบเครื่องประกันไม่เต็มก็ราคาถูกไปหน่อยนึงนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ที่เปิดราคามาต้องยอมรับว่าเปิดราคามาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม Samsung ก็มีโปรในช่วง Pre-order ตอนนี้นะครับ เป็นโปรใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยถ้าซื้อตัว สี่จี เนี่ยสามารถเลือกออปชันเป็นการอัปเกรดไปรุ่น ห้า จี ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของมันจะอยู่ที่เริ่มต้น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดในเว็บของ Samsung นะ ถ้าซื้อผ่าน Samsung Online Store ใส่โค้ด Note ยี่สิบ ลดอีก สามพัน บาทนะครับ เท่ากับว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ถ้าเกิดว่าไม่เอาของแถมนะครับ เราจะซื้อได้ในราคาถูกสุดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวัดที่ราคาเปิดตัวของทั้งสองรุ่นนะครับ Note สิบ Plus เนี่ยราคาเปิดตัวของมันอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัว Note ยี่สิบ Ultra ตัว สี่จี นะครับ ความจุ สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็แพงกว่ากันแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับ ก็เอาไปช่วยประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ว่าจะซื้อ Note สิบ Plus หรือว่าจะไปซื้อ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ดี นะครับ ส่วนคนที่ใช้งาน Note สิบ Plus อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ผม ผมว่าผมสรุปให้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับสำหรับตัว Note ยี่สิบ ว่า จะพอใจอยู่ที่ Note สิบ Plus หรือว่าจะไปต่อที่ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ดี นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า Note สิบ Plus นะครับ เป็นมือถือที่มันมันตอบโจทย์การใช้งานอยู่แล้วนะครับ มันโอเคมากๆ คุณไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรกับกล้อง หรือว่าไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรกับการจดปากกา รู้สึกว่าเออความหน่วงของปากกาใน Note สิบ Plus มันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ หน้าจอก็สวยดีอยู่แล้ว ผมมองว่าเราอาจจะรอก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องกระโดดไป Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะตอนนี้ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่ครบเครื่องอยู่ แล้วก็ใช้งานได้สักอีกปีถึง สอง ปีหน้าเลยนะครับสำหรับ Note สิบ Plus นะ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า Note สิบ Plus ที่อยู่ในมือเนี่ยมันมันเริ่มสั่นแล้วหรือว่า ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยเป็นรุ่นที่เรียกว่า Samsung เนี่ยเอา feedback จากผู้ใช้งานนะครับไปพัฒนาทำให้มือถือ Galaxy Note มันมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ หรือจะพูดง่ายๆก็คือมันคือ Note สิบ Plus เวอร์ชันสมบูรณ์แบบแล้วก็ว่าได้นะครับสำหรับตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า Note สิบ Plus สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว การโฮไว้ก่อนสำหรับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ก็โอเคอยู่นะครับ สามารถใช้ Note สิบ Plus อีกปีถึงสองปีได้สบายๆ อาจจะไปรอดูในช่วงหลังจากนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเป็นแฟน Galaxy Note แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนตอน Note สิบ นะครับ ผมรู้สึกว่าการกระโดดมาใช้ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ย ผมมองว่ามันมันครบเครื่องมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Note เก้าหรือว่า Note แปด นะครับ อันนี้ก็ลองเป็นทางเลือกดู ส่วนใครที่ใช้ Samsung Galaxy S มาก่อนนะครับ ใช้พวก เอส สิบ เอส ยี่สิบ ก็ตามนะครับ ส่วนตัวผมนะ ถ้า เอส สิบ กระโดดมาใช้ Note ยี่สิบ ผมว่าโอเคนะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ เอส ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ คุณสามารถ skip ตัว Note ยี่สิบ ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าการทำตลาดมันคนละแบบอยู่แล้วนะครับ ตัว เอส ยี่สิบ ก็จะเน้นไปที่เรื่องกล้องจะซูมได้มากกว่าใช่ไหมครับ ดูเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า ส่วนตัว Note เนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วมันเป็น Galaxy Note นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยออกแบบมาสำหรับการทำงาน จะเน้นไปที่การทำงานซะมากกว่า มันจะเป็นการต่อ DeX การใช้ปากกาจดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปนี้จบแล้วนะครับ ลองคอมเมนต์ผมบอกหน่อยว่าสรุปแล้วนะครับยังเป็นทีม Note สิบ หรือว่าจะเป็นทีม Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี จะไปต่อรุ่นไหน คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วก็คอมเมนต์บอกอีกนิดนึงนะครับว่าไปต่อหรือว่าพอแค่นี้เพราะอะไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน SPECPHONE ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ